สิ้นสุดการรอคอยสำหรับสาวกเดอะกูนเนอร์ ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่เปิดตัวกับอาร์เซน่อลอย่างเป็นทางการพร้อมสวมเสื้อเบอร์ สามสิบสาม อาร์เซน่อลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอิตาลีที่ย้ายมาจากโบโลญญาอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แนวรับวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งได้สวมเสื้ออาร์เซน่อลหมายเลข สามสิบสาม เซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ราว สี่สิบสอง ล้านปอนด์ โดยพิธีการเซ็นสัญญาและเปิดตัวเกิดขึ้นที่แคมป์เก็บตัวระหว่างสโมสรทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนั่นหมายความว่าคาลาฟิออรี่มีโอกาสได้พบเจอและร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไอ้ปืนใหญ่ทันที ทั้งนี้คาลาฟิออรี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาจนมีส่วนสำคัญช่วยโบโลญญาจบอันดับ ห้า ในตารางคะแนนเซเรียอา พร้อมได้สิทธิ์ลุยถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้เจ้าตัวยังทำผลงานโดดเด่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติอิตาลีอีกด้วย แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ